สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่น่าสนใจมาก ๆ ชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของกพค่ะสำหรับสายงานนายสัตวแพทย์ เราจะมาดูกันว่าเอ่อบทบาทหน้าที่จริง ๆ ของสัตวแพทย์ในภาครัฐเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลย ไปจนถึงระดับสูง ๆ เลยค่ะ
ครับ
เอกสารฉบับนี้ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าห้าแปด ก็ให้ภาพรวมได้ดีเลยครับว่างานสัตวแพทย์ภาครัฐเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเออการดูแลรักษาสัตว์ป่วยอย่างเดียว แต่มันเป็นนกลไกสำคัญนะ ที่เชื่อมโยงไปถึงหลายเรื่องมาก ทั้งการควบคุมโรคระบาด ความปลอดภัยอาหาร สุขภาพคนแล้วก็เศรษฐกิจด้วยครับ
โอ้โห ฟังดูครอบคลุมเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยตำแหน่งก็จะแบ่งระดับความรับผิดชอบไปตั้งแต่ปฏิบัติการ ชำนาญการชำนาญการพิเศษ แล้วก็เชี่ยวชาญครับ
พอพูดถึงระดับต่างๆ นี่ อืม มันต่างกันยังไงในทางปฏิบัติคะ แบบว่าความรับผิดชอบหรือลักษณะงานมันต่างกันเยอะไหมคะ ระหว่างระดับต้นๆ กับระดับสูง
อ๋อครับ ถ้าให้เทียบง่ายๆนะครับ ระดับปฏิบัติการก็อาจจะเหมือนเออคุณหมอที่ปฏิบัติงานตามแนวทางที่วางไว้ มีคนกำกับดูแล แต่พอเป็นระดับชำนาญการก็ต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญมากขึ้น แก้ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นได้
ๆ อ๋อค่ะ
ส่วนชำนาญการพิเศษนี่คือต้องเชี่ยวชาญสูงแล้ว สามารถริเริ่มวางแผนโครงการสำคัญสำคัญได้เลย
แล้วระดับเชี่ยวชาญล่ะคะ
ระดับเชี่ยวชาญนี่คือสุดยอดแล้วครับ ต้องมีความรู้ลึกซึ้งมาก ๆ สามารถพัฒนางานวิจัย กำหนดนโยบายเป็นที่ปรึกษาระดับสูงได้เลย
เข้าใจภาพเลยค่ะ แสดงว่าขอบเขตงานจริง ๆ มันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ ที่บอกว่าเชื่อมโยงหลาย ๆ ด้านทั้งโรคระบาด สุขภาพคน เศรษฐกิจ มีตัวอย่างหน้าที่ที่เห็นภาพชัด ๆ ไหมคะ
มีครับ ชัด ๆ เลยก็อย่างเช่น การศึกษาค้นคว้าเรื่องโรคระบาดสัตว์ หรือโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คน ที่เราเรียกว่าซูโนซิสนะครับ
อ๋อ พวกไข้หวัดนกพิษสุนัขบ้าอะไรแบบนั้น
ใช่ครับครับ รวมถึงการลงพื้นที่จริงเวลาเกิดโรคระบาดด้วย อันนี้กลุ่มงานป้องกันควบคุมโรค แล้วก็มีอีกกลุ่มที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องคุ้มครองผู้บริโภค ถูกต้องครับ การควบคุมตรวจสอบรับรองคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ทั้งเนื้อ นม ไข่ อาหารสัตว์ ยาสัตว์ต่างๆ การรับรองตรงนี้แหละครับที่สำคัญมาก มันเหมือนเป็นพาสปอร์ตให้สินค้าเกษตรเราส่งออกไปต่างประเทศได้
โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเกี่ยวพันไปถึงเรื่องการส่งออกเศรษฐกิจด้วย ตอนแรกนึกว่าเน้นแค่สุขภาพสัตว์ในประเทศเป็นหลักซะอีก
ครับ เกี่ยวข้องเยอะเลย สร้างรายได้เข้าประเทศไม่น้อยเลยนะ
การต้องทำงานเชื่อมโยงหลายมิติขนาดนี้ ทั้งวิชาการควบคุมโรคคุ้มครองคนเศรษฐกิจอีกอืมทักษะที่ต้องมีคงเยอะน่าดูเลยนะคะ นอกจากวุฒิสัตวแพทย์กับใบอนุญาต
แน่นอนครับ นอกจากวุฒิกับใบประกอบวิชาชีพที่เป็นพื้นฐานแล้วเนี่ย ยังต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสมรรถนะด้วย ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่ความรู้ในตำรานะ แต่รวมถึงทักษะอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น การคิดวิเคราะห์
คิดวิเคราะห์นี่ใช้ตอนไหนคะ
ก็เวลาเจอโรคระบาดแปลก ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนไงครับ ต้องประเมินสถานการณ์ หาสาเหตุ แล้วก็ตัดสินใจแก้ปัญหาให้เร็วที่สุด หรือทักษะการทำงานเป็นทีม อันนี้ก็สำคัญมาก เพราะสัตวแพทย์ภาครัฐต้องประสานงานกับหลายฝ่ายจริง
ทั้งเกษตรกร ผู้ประกอบการหน่วยงานอื่น
ๆ ใช่ครับ ซึ่งการประสานงานเยอะ ๆ แบบนี้ บางทีมันก็ท้าทายนะ อาจมีความเห็นต่าง หรือต้องสื่อสารกันดี
จริงด้วยค่ะ การต้อง balance หลาย ๆ อย่างทั้งหลักวิชาการกฎระเบียบ ความต้องการของคนผลกระทบเศรษฐกิจ คงไม่ง่ายเลย สรุปแล้วการเป็นสัตวแพทย์ภาครัฐนี่ ต้องเป็นมากกว่าหมอรักษาสัตว์จริง ๆ นะคะ เหมือนเป็นทั้งผู้พิทักษ์สุขภาพสัตว์ สุขภาพคน แล้วก็ยังมีบทบาทเรื่องเศรษฐกิจการเกษตรอีก
ถูกต้องครับ เป็นบทบาทที่ท้าทาย แต่ก็มีความสำคัญมาก ๆ เลย ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับ ในเอกสารเนี่ยมีการพูดถึงการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีชีวภาพ การวิเคราะห์ผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
แต่เอกสารนี้ก็ออกมาตั้งแต่ปี ห้าแปด แล้ว ผ่านมาหลายปีเหมือนกัน มันก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันนะครับว่า เออ ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมันไปไกลกว่านั้นเยอะเลย ทั้ง เอ ไอ Big Data หรือเรื่องพันธุวิศวกรรมขั้นสูง และบริบทโลกก็เปลี่ยนไปทั้งเรื่องการค้าความยั่งยืนอะไรพวกนี้ บทบาทหรือว่าทักษะที่จำเป็นจริง ๆ ของนายสัตวแพทย์ภาครัฐในวันนี้ และก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปจากมาตรฐานเดิมนี้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดตามเลยค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ว่าจะต้องปรับตัวกันยังไงบ้างในอนาคตนะคะ